ฝ้ากระจางลงกระชับรูขุมขน ไม่ต้องพึ่งเลเซอร์ ต้องใช้อะไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คิมค่ะ จาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ พอผิวเรานะคะเข้าเลขสามนะคะ หรือว่าอายุ สามสิบ บวกนะคะ สารพัดปัญหาผิวหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูขุมขนกว้างนะคะ เอ่อ รอยฝ้านะคะ หรือว่ารอยกระนะคะ ที่เห็นชัดเจนมากขึ้น สีผิวหมองคล้ำไม่สม่ำเสมอนะคะ ไหนจะเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็สารพัดปัญหาต่างๆบนใบหน้า ไหนจะเรื่องผิวแห้งด้วยนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ที่ดูแลปัญหาผิวหน้าของเราอย่างตรงจุดนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ต้องปลอดภัยนะคะ กับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คิมก็จะมีตัวที่แนะนำนะคะ ตัวที่จะแก้ปัญหานะคะ อย่างตรงจุดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะนะคะ Day and Night นะคะ Day and Night Advanced Coconut Facial Cream นะคะ ของ PLEArN นะคะ ตัวนี้ค่ะ นะคะ นี่ นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัว ตัวครีมตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีส่วนผสมหลักเลยนะคะ ก็คือจะมีส่วนตัว เอ่อ มีส่วนผสมของตัว Coconut Oil นะคะ ตัว Coconut Oil เขาก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ริ้วรอยนะคะ ที่เป็นอยู่นะคะ แลดูตื้นขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนผสมหลักๆของเขาเลยนะคะ นอกจากจะมีตัว เอ่อ Coconut Oil แล้วนะคะ ก็ยังมีเจ้าตัว Witch Hazel Water นะคะ Witch Hazel Water ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการกระชับรูขุมขนนะคะ บนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่อง ขจัดความมันส่วนเกินด้วยนะคะ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วนอกจากเจ้าตัว Witch Hazel Water แล้วนะคะ ตัวครีมทาหน้าของเราตัวนี้เนี่ย ก็ยังมีในส่วนของตัว Organic Sunflower Oil ด้วยนะคะ ตัวเอ่อ Sunflower Oil ตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีส่วนที่จะช่วยเรื่องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะคะ แล้วก็ลดการเกิดสิวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วยังมีในกลุ่มของตัวน้ำมัน Organic Sweet Almond Oil นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับ ลดรอยหมองคล้ำนะคะ บนใบหน้าทำให้สีผิวนะคะ บนใบหน้าเราสม่ำเสมอกันนะคะ แล้วก็ยังมีเจ้าตัววิตามิน เอ นะคะ ที่ช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลิตเซลล์ผิวใหม่นะคะ เพราะว่าพอเราอายุ สามสิบ บวกแล้วใช่ไหมคะ เรื่องการผลิตเซลล์ผิวใหม่ของเรานะคะ ก็จะเป็นในเอ่อเป็นไปในกระบวนการที่ช้าลงหรือว่าเสื่อมลงนะคะ ตัววิตามิน เอ ก็จะมีความสำคัญในการช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลิต เซลล์ผิวใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการลดริ้วรอยที่เกิดจากแสงแดดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวส่วนผสมของเขานะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างนะคะ ที่จะแก้ปัญหานะคะ ดูแลความกังวลของเรานะคะ หรือปัญหาที่เรามีอยู่ที่เรากังวลอยู่นะคะ ได้ค่อนข้างตรงจุดเลยนะคะ แล้วเหตุผลอะไรคะที่ทำไมเราจำเป็นต้องใช้ตัวครีม Day and Night Advanced Coconut Facial Cream ตัวนี้นะคะ เป็นเพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีเรื่องการให้ความชุ่มชื้นกับผิวค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นในกลุ่มของตัวน้ำมันนะคะ ตัวน้ำมันเนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราโดยตรงอยู่แล้ว พอเราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ ก็คือจะค่อยๆแห้งลงนะคะ แล้วก็พอผิวเราแห้งลงนะคะ ขาดความชุ่มชื้นเนี่ยริ้วรอยนะคะ ก็จะถามหานะคะ ตัวเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ จึงจำเป็นและสำคัญมากเลยค่ะ กับผิวหน้าของเรานะคะ แล้วเหตุผลข้อถัดไปนะคะ ที่ควรจะใช้เจ้าตัวครีมตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องฝ้ากระนะคะ หรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้จางลงนะคะ แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอด้วยนั่นเองค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็คือยังเหมาะกับ ใครนะคะที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าเอ่อเป็นลักษณะผิวแห้งนะคะ ก็สามารถใช้นะคะตัวครีมตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะ แม้ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเอ่อ ผิวแห้งมากๆนั่นเองนะคะ แล้วนอกจากจะช่วยเรื่อง ผิวเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยแล้วนะคะ ยังช่วยเรื่องการเกี่ยวกับทำให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ ริ้วรอยแลดูจางลงนะคะ แล้วก็ไม่มีนะคะสารเคมีในกลุ่มที่ทำลายผิวหน้าเรานั่นเองนะคะ เนื้อครีมเขานะคะค่อนข้างซึมไวนะคะ ไม่เหนอะผิวด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วยังสามารถนะคะใช้ทาได้ทั้งเช้านะคะ หรือว่าทาก่อนนอนนะคะ แล้วก็ยังสามารถนะคะทาบำรุงนะคะ ใต้ตาเราด้วยนะคะ จบนะคะในหลอดเดียวนะคะ ในหลอดเดียวค่ะ ดูแลได้ทั้งปัญหาผิวหน้านะคะ แล้วก็ใต้ตาได้เลยนะคะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะครบเลยนะคะ ไม่ต้องใช้หลายตัวนะคะ ใครที่ไม่ชอบใช้หลายตัวก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ใช้อย่างประจำนะคะ ใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ยังไงปัญหานะคะ ที่เรากังวลอยู่เกี่ยวกับใบหน้านะคะ ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ ก็วันนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ยังไม่ได้ใช้นะคะ อยากให้มาลองใช้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าแก้ปัญหาผิวหน้าเราได้จริงๆนะคะ ก็วันนี้นะคะคิมนะคะจาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพจเราด้วยนะคะ ก็วันนี้คิมลาไปก่อนแล้วค่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย